โอ้โห ปีนี้ซีรีส์ OPPO Reno สิบห้า เตรียมจะสร้างความตื่นเต้นให้แฟนสมาร์ทโฟนอีกครั้งด้วยการเพิ่มรุ่น Pro Max ที่ดูจะทรงพลังสุดๆ แต่เดี๋ยวก่อนนี้อาจเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้หลายคนถกเถียงกันถึงชื่อรุ่นที่เลียนแบบ iPhone ถ้าคุณเป็นสายเทคโนโลยีที่ชอบติดตามข่าวลือล่าสุดมาดูกันว่าข้อมูลนี้จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการคาดเดาไหนบ้าง ซีรีส์ OPPO Reno มักจะเผยโฉมรุ่นใหม่ สอง รุ่นต่อปีเสมอมาเช่น OPPO Reno สิบสี่ Series ที่เปิดตัวไปเมื่อเดือนพฤษภาคม ซึ่งตอนนี้ใกล้เวลาที่ซีรีส์ถัดไปอย่าง OPPO Reno สิบห้า Series จะมาถึงในช่วงปลายปีนี้แล้ว และข่าวดีคือปีนี้จะมีถึง สาม รุ่นด้วยกันได้แก่ OPPO Reno สิบห้า OPPO Reno สิบห้า Pro และรุ่นท็อปสุดที่ทุกคนคุยกัน OPPO Reno สิบห้า Pro Max แต่ที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นคือการเลือกชื่อรุ่นนี้ที่คล้ายกับ iPhone มากๆ เหมือนที่เสี่ยวมี่เคยทำมาแล้ว ซึ่ง OPPO บอกว่ามันเป็นแค่ความบังเอิญ แต่หลายคนอาจสงสัยว่าเป็นการตามกระแสหรือเปล ห้า มาดูข้อมูลโดยละเอียดกันเลย แหล่งข่าววงในที่น่าเชื่อถืออย่างโยเกชบราได้เปิดเผยว่า OPPO Reno สิบห้า Pro Max จะมาพร้อมหน้าจอ OLED ขอบแบนขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้วที่มีความละเอียดสูงถึง หนึ่ง ห้า เค และอัตรา refresh rate เร็วถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ซึ่งเหมาะสำหรับการเล่นเกมหรือดูวิดีโอที่ลื่นไหล และมีเทคโนโลยี เอ ที พี ยู ที่ช่วยลดอัตรา refresh rate ลงเหลือแค่ หนึ่ง เฮิรตซ์ ในขณะที่ไม่ได้ใช้งานเพื่อประหยัดแบตเตอรี่ได้อย่างเห็นผล นี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามไป แต่จริงๆ แล้วมันช่วยยืดอายุการใช้งานได้เยอะเลยเหมือนกับการเปิดโหมดประหยัดพลังงานอัตโนมัติในรถยนต์สมัยใหม่ เครื่องยนต์หลักของมันก็คือชิปเซ็ต MediaTek Dimensity เก้าสี่ศูนย์ศูนย์ ที่แรงจัดๆ และยังใช้ร่วมกับ Oppo Find เอ็กซ์ แปด อีกด้วย ซึ่งสำหรับผู้เริ่มต้นที่อาจยังไม่คุ้นกับศัพท์เหล่านี้ลองนึกภาพว่า Dimensity เก้าสี่ศูนย์ศูนย์ เหมือนหัวใจของสมาร์ทโฟนที่ทำให้ทุกอย่างทำงานได้เร็วขึ้นไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมหนักๆ หรือการถ่ายวิดีโอ สี่ เค ที่ไม่มีสะดุดและถึงแม้ว่าจะยังไม่ระบุความจุแบตเตอรี่อย่างชัดเจน แต่คาดการณ์ว่าจะอยู่ราว หกห้าศูนย์ศูนย์ เอ็ม เอ เอช ซึ่งเพียงพอสำหรับการใช้งานตลอดวันอย่างสบาย ลองคิดดูสิหากคุณชอบดู Netflix หรือเล่นเกมตอนเดินทางแบตเตอรี่ ออนโตแบบนี้จะช่วยให้ไม่ต้องห่วงเรื่องชาร์จบ่อยๆ นอกจากนั้นยังมีฟีเจอร์ครบครันอื่นๆ เช่นเซ็นเซอร์แกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอที่ปลอดภัยและรวดเร็วรองรับ Wi-Fi เจ็ด ที่ส่งข้อมูลได้เร็วกว่าเดิมเหมาะสำหรับการดาวน์โหลดไฟล์ใหญ่ๆ หรือเล่นออนไลน์ในเกมหลายคน และยังมี เอ็น เอฟ ซี สำหรับการชำระเงินแบบไร้สัมผัสที่สะดวกสบายมากขึ้นในชีวิตประจำวันนอกจากนี้ยังทำงานบน ColorOS สิบหก ที่พัฒนาบนพื้นฐาน Android สิบหก ซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการที่อัปเดตและปลอดภัยสูงสำหรับมือใหม่ที่อาจงงๆกับระบบปฏิบัติการลองเปรียบเทียบว่า ColorOS เหมือนเปลือกนอกที่ทำให้ Android ดูสวยงามและใช้งานง่าย ยขึ้นเหมือนการตกแต่งบ้านเพื่อให้สบายตาและเข้าถึงได้ง่าย ส่วนกำหนดการเปิดตัว OPPO Reno สิบห้า Series คาดว่าจะเริ่มต้นในประเทศจีนภายในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า นี้ก่อนจากนั้น Global Launch สำหรับตลาดโลกจะตามมาภายหลังในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบหก นี่คือส่วนที่หลายคนอาจคิดว่าล่าช้าไปหน่อยแต่จริงๆ แล้วมันช่วยให้ OPPO ปรับปรุงซอฟต์แวร์และแก้ไขปัญหาได้ก่อนส่งออกไปทั่วโลกเหมือนการทดสอบรถยนต์ก่อนวางขายจริง แต่เดี๋ยวก่อนนี่คือจุดที่อาจสร้างความขัดแย้ง ชื่อ OPPO Reno สิบห้า Pro Max ที่เลียนแบบ iPhone นี้เป็นการสร้างแบรนด์หรือเป็นการคัดลอก และการใช้ชิปจาก MediaTek แทน Snapdragon อาจทำให้บางคนสงสัยถึงประสิทธิภาพเทียบกับคู่แข่ง คุณคิดอย่างไร มันเป็นการพัฒนาที่น่าตื่นเต้นหรือเป็นแค่การตามเทรนด์ มาแชร์ความคิดเห็นในคอมเมนต์กันเถอะว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการตั้งชื่อแบบนี้ และหากมีประเด็นอื่น ๆ ที่อยากถกเถียงอย่าลืมบอกเราด้วย